สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AUTOsmartphone วันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนตัวใหม่ล่าสุดจากตำนานแห่งความทนทานอย่าง Lumia ที่กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก กับรุ่น Lumia สี่ร้อย ที่เรียกได้ว่าเป็นการ return แบบจัดเต็ม ทั้งดีไซน์วัสดุฟีเจอร์และราคาที่น่าคบหาอย่างมาก หลายคนอาจยังจดจำความคลาสสิกของ Nokia Lumia ในยุคก่อนกันได้ซึ่งในรุ่น Lumia สี่ร้อย นี้ได้รวมเอาเสน่ห์ของยุคเก่ากับเทคโนโลยีแห่งอนาคตไว้ด้วยกันอย่างลงตัว โดยเฉพาะในเรื่องของดีไซน์ที่มาในสไตล์เรียบง่ายแต่หรูหรา ตัวเครื่องใช้วัสดุอลูมิเนียมเกรดพรีเมียม ผิวสัมผัสด้านให้ความรู้สึกหรูหราและทนทาน พร้อมกับสีตัวเครื่องแบบด้านที่ดูทันสมัย มีให้เลือกถึง สี่ สีได้แก่ Midnight Black Ice Silver Sunset Gold และ Forest Green หน้าจอของ Lumia สี่ร้อย ใช้พาเนล AMOLED ขนาด หกจุดสาม นิ้วความละเอียด Full เอช ดี บวกที่ให้สีสันสดใสมุมมองกว้าง และรองรับอัตรา refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทำให้การเลื่อนหน้าจอลื่นไหลไม่มีสะดุดไม่ว่าจะเล่นเกมดูวิดีโอหรือใช้งานทั่วไป ก็รู้สึกสบายตาและประทับใจในคุณภาพของภาพ จุดเด่นที่หลายคนพูดถึงมาก คือเรื่องของกล้อง Lumia สี่ร้อย มาพร้อมกล้องหลังคู่ความละเอียด หกสิบ เอ็ม พี บวก หนึ่งจุดสอง เอ็ม พี Ultra Wide ที่ให้ภาพถ่ายคมชัดระดับ ดี เอส แอล อาร์ การเก็บแสงในที่มืดทำได้ดีมากด้วยเทคโนโลยี PureView ที่พัฒนาใหม่ล่าสุดพร้อมฟีเจอร์ เอ ไอ Camera ที่ช่วยปรับภาพให้สวยอัตโนมัติ และยังมีฟีเจอร์ Super Night Mode และ Portrait เอช ดี อาร์ ที่ให้ภาพถ่ายในที่แสงน้อยหรือย้อนแสงออกมาอย่างคมชัดน่าทึ่ง กล้องหน้าความละเอียด สามจุดสอง เอ็ม พี พร้อม เอ ไอ Beauty และ Dual Flash ถ่ายเซลฟี่ได้ชัดใสแม้ในเวลากลางคืน ถือว่าให้สเปคที่เหนือกว่าคู่แข่งในระดับราคาเดียวกันอย่างเห็นได้ชัด ในด้านของประสิทธิภาพ Lumia สี่ร้อย ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ด Gen สาม ที่ประมวลผลได้รวดเร็วเล่นเกมหนักๆ หรือเปิดหลายแอปพร้อมกันก็ไม่มีสะดุด มาพร้อมแรมขนาด แปด กิกะไบต์ และพื้นที่เก็บข้อมูลภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รองรับ microSD เพิ่มได้อีกสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ทำให้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการใช้งานระดับโปรก็ไม่มีปัญหา แบตเตอรี่ขนาด ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันรองรับ Fast Charging หกสิบห้า วัตต์ และยังรองรับ Wireless Charging ด้วยที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบปฏิบัติการของ Lumia สี่ร้อย ที่ใช้ Lumia โอ เอส ซึ่งพัฒนาบนพื้นฐานของ Android สิบสี่ และมี ยู ไอ ที่คล้าย Metro ยู ไอ อันเป็นเอกลักษณ์ของ Lumia ดั้งเดิมสะอาดสวยงามและลื่นไหลไม่มีโฆษณารบกวน ฟีเจอร์เสริมอื่น ๆ ที่น่าประทับใจคือระบบสแกนใบหน้าแอร์ละลายนิ้วมือที่รวดเร็ว แม่นยำกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบแปด ลำโพงคู่สเตอริโอ Dolby Atmos ที่ให้เสียงกระหึ่มคมชัดและยังรองรับ ห้าจี Wi-Fi หก อี Bluetooth ห้าจุดสาม และ เอ็น เอฟ ซี สำหรับสายใช้งาน อี โอ ที หรือ Smart Payment ต่างๆ สิ่งที่ผมชอบมากคือความพรีเมียมที่ Lumia ให้ในราคาที่เข้าถึงได้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มค่ามากกับคุณภาพที่ได้รับ สรุปแล้ว Lumia สี่ร้อย เป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจและน่าใช้งานมากในปี สองพันยี่สิบหก โดยเฉพาะสำหรับใครที่ชื่นชอบดีไซน์ที่แตกต่างจากสมาร์ทโฟนทั่วไป และต้องการประสิทธิภาพแบบจัดเต็มในงบที่ไม่สูงเกินไป ผมมั่นใจว่า Lumia สี่ร้อย จะไม่ทำให้คุณผิดหวังครับ